กระแสลดลงหรือไม่หลังผันตัวเป็นอิสระ ถกสนั่นหลังมิน พีชญา ย้ายออกช่อง 7 คุ้มไหมพาเรตติ้งเหลือ 0.0 เป็นดารานักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระสำหรับมินพีชญา ซึ่งในตอนนี้สาวมินกำลังมีซีรีส์เรื่อง Devil Sister แอบร้ายให้นายรัก ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างวินเมธาวิน ล่าสุดมีชาวเน็ตเข้ามาตั้งกระทู้พันทิปได้ในหัวข้อมิน พีชญา ตอนอยู่ช่อง 7 ละครเรตติ้ง 7-9 พออิสระ เรื่องล่าสุดเรตติ้ง 0.0 คิดว่าคุ้มกับชื่อเสียงไหม หลังจากนั้นมีชาวเน็ตเข้ามาถกเถียงกันกับประเด็นดังกล่าวว่า อยู่ต่อไปคงไม่ได้ดังไปมากกว่าเท่าที่เป็น เจ้าตัวเขาคงเลือกอิสระ เพราะต้องการเจอสิ่งใหม่ๆ ก็รอดูกันไป ถ้าได้มาเล่นช่องวันเชนส์กระแสก็คงจะกลับมาบ้าง คุ้มสิ เพราะเขารู้ว่าเรตติ้งดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีกระแสด้วย จริง drop ลงมากคิดผิด มันอยู่ที่พระเอกด้วยหรือเปล่า ส่งรับกันดี ส่งเสริมกันนะ คือถ้ามีคนจะมาบอกว่าดาราหญิงแสดงคนเดียวพยุงทั้งเรื่อง oh my gosh ไม่ใช่เทวดานะจ๊ะ เหมือนบางเรื่องที่ดัง ถ้าไม่มีพระเอกนางเอกเกื้อหนุนร่วมกัน องค์ประกอบ production ไม่ดี บทไม่สนุกมันจะเปรี้ยงไปได้ยังไงตอนอยู่ช่อง 7 กระแสดีกว่าด้วย พูดตรงๆ เห็นด้วยว่ามินอิสระไป คือ drop ลงกว่าเดิมชัดมาก เสียดายมินกระแส drop ลง เรตติ้งอยู่ที่ฐานช่องไม่ใช่ตัวดารา